ถูกสิบงวด
สิบงวดเรียงเลยเหรอครับ
เออ สิบงวดติดกัน
ว้าไปเอามาจากไหนทำไมแม่นจังเจ๊
<laughs> จักสิว่ามาแต่ไสเนาะ
เออ
อันเลขท้าผีก็บ่ได้ บ่ได้แม่น ถ้าแม่น แม่น แม่นผีอีหลี แม่นเพิ่นอีหลีน่ะ
เออ
ให้ ให้ถูกลอตเตอรี่ดูสิบงวดติดกัน
เออ
เพิ่นก็ให้ถูกสิบงวดติดกัน ลอตเตอรี่ ก็แนมหาคนว่าผู้ใดทาแป้ง
ครับ
ผู้ใดเอาแป้งสปริงซองมาโรยอยู่บ่คิดว่า
เออ ครับ
เออ บ่มีแต่ว่าหั้นหอมหอมมา พอหอมมาฮอด มาฮอดทางเข้าบ้าน มาฮอดบัก
อืม
เอ่อ หน้าทางนี่เนาะ
ครับผม
หมาหอน หมาเห่าอยู่อั่นทางน่ะ ที่แรกน่ะหมาเห่าคือจั่งสิมา คือจั่งมาเห่าเราจั่งซี้นะ
ครับ
แต่ว่าเห่า
อืม
เห่าแบบร้ายเลยล่ะหมาน่ะ อันน่ะเจ้าของก็เลย
อ๋อ
ก็เลยเป็นร้ายหมาเนาะ ก็เซาไป
ครับ
หลังจากนั้นมาพอแต่เรา อั่น ขี่เลี้ยวเข้ามานี่ หมาหอนนำก้น อยู่ อั่นน่ะ หน้าทางนี่หอนเข้ามา เข้ามา
อื ม
ก็เลยเข้ามาเว้าสู่ อั่นน่ะ พี่นางฟังว่า อั่น อันน่ะ จักกลิ่นนั่น คันแป้งผู้ใดทาแป้งมาหอมมานำทางเพิ่นว่า
ครับผม
มักตัวใดคักๆอืม
คักคัก แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์ อั่นน่ะ แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์สาม นำเพิ่นเลย
ก็คือ
อืม
เมื่อกี้มานี่ได้กลิ่นแป้งเหรอครับ
บ่แม่น แม่นว่างหั้นน่ะ แต่ว่างวดอาทิตย์ที่แล้วหั้นล่ะ
อาทิตย์ที่แล้ว
อืม
ก็คือเจ๊นี่จะสัมผัส
อืม
เกี่ยวกับอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
อา มันก็บ่ บ่ เราก็บ่รู้ว่าสัมผัสได้หรือบ่ได้ เราก็บ่รู้
อืม
แต่ว่าเป็นกลิ่นติดมา
แต่ว่า เออ
ทีนี้
เลย
เออ
ทีนี้ผมขอเท้าความเนาะสมัยก่อนที่เจ๊อยู่ต่างประเทศเนาะ
อา
สมัยก่อนที่ยังไม่กลับเมืองไทย
อา
เห็นเห็นเห็นเหรอครับ
เห็น
เห็นผีทางนู้นเลยเหรอเจ๊
เออ ก็เป็นเงาอยู่หน้าต่างจั่งซี้น่ะ อืม
ผีแบบบ้านเราไหมหรือว่ายังไง
เออแต่เราก็บ่รู้ว่าผีแบบบ้านเรา แต่ว่าเป็น เป็น เป็นเงาคนยืนอยู่จั่งซี้น่ะ
เออ
เออ ยืนอยู่หน้าต่าง
ครับ
เราก็ว่า เอ้า อันน่ะ มันเป็น เป็นเงา ก็จนถามเพิ่นล่ะบัดนี้บ่แม่นเห็นเทื่อหนึ่งเดะ เห็นสองเทื่อ
ครับ
เทื่อที่สองน่ะ อั่น ตอนนั้นน่ะแฟนนอนโรงบาล
โอ
บัด้นี้ อั่น ให้น้องมาส่ง อั่น ไปเจ้าของไปเฮ็ดงานเนาะ ยามมื้อคืนกลับมาสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่ม
ครับ
อั่นน่ะ บัดนี้ อั่น ผู้น้องละว่า อั่น อั่น เพิ่นถามเนาะว่าผู้ใด ผู้ใดยืนอยู่หน้าต่างว่าซั้น ทั้งทั้งที่เราอยู่บ้านบ่มีคนอยู่บ้าน
ครับ
เออ แต่ก่อนเราสิเข้าบ้านน่ะผู้ใดยืนอยู่หน้าต่างเพิ่นว่า อั่น อั่น เป็นรูปคนเลยเดะ เป็นเงารูปคนยืนอยู่หน้าต่างแบบร่างคนร่างใหญ่
อืม
เพราะว่าแฟนเป็นคนโตใหญ่พร้อมจั่งซี้น่ะ แต่ว่าเป็นคนรูปร่างใหญ่ยืนอยู่หน้าต่าง
อืม ครับ
อั่นน่ะ บัดนี้ก็เลยบอก ก็เลยบอก อั่นน่ะ ผู้เขามาส่งว่าหั้นล่ะ อั่นน่ะ อั่น พ่อ อั่นน่ะ พ่อ อั่น พ่อใหญ่ล่ะซั้นดอก อั่น
ครับ
อั่น พอแต่ว่าได้ยินคำนั้นพู้นน่ะ อั่น ท้าวนั้นสตาร์ตมอไซค์ เอ้อ สตาร์ตรถแบบไปแบบบ่ อั่น แนมกลับหลังเลย ปล่อยเราถิ้ม <laughs>
อ๋อก็คือว่าเป็นพ่อปู่เราใช่ไหมครับ
แม่นแม่น
อืม
เขาเสียแล้ว
เขาเสียแล้ว
แต่เขายังไม่ได้ไปเกิดไปอะไร
ก็เราก็เราก็คิดว่าจั่งซั้นแหล้ว เพราะว่าเพิ่นเว้าเนาะ พ่อใหญ่เลาว่า
ครับ
อั่น น่ะ หั้นล่ะพ่อข้อยเลาว่าจั่งซี้แหม
อืม
ก็ ก็เห็น เห็นตั้งแต่นั้นหั้นล่ะ
ครับ
แต่ว่าก็เป็นคนมักฝันเห็นผี
ก็เลยไปท้าใช่ไหมเจ๊
<chuckles> ค่ะ
ไปท้าว่า
อั่นน่ะ คันแม่น คันแม่น แม่น แม่นเพิ่นอีหลี ให้ถูก
ครับ
ให้ถูก อั่น ลอตเตอรี่ดูสิบงวด ท้าเพิ่นน่ะตอนนั้น
ปรากฏว่าถูกจริงๆ
ถูกจริงจริง
ก่อนกลับไทยเนี่ยนะแล้วแล้วทีนี้มาอยู่ที่เมืองไทยก็ปรากฏว่าขับมอเตอร์ไซค์มาได้ได้กิน
ได้กลิ่น อา
เราจะสัมผัสตรงนี้ได้ใช่ไหมเจ๊
อา เพราะว่าได้กลิ่น เพราะว่าเราก็คิด เราสิคิดว่าหยัง เพราะว่ากลิ่นหอม แป้งสมัย แป้งสปริงซองแหม
อืม
อืม
เออ กลิ่นหอมมันมานำ เราขี่มอไซค์มาเจ้าของก็งวกซ้ายงวกขวาแนมหาก็บ่มีหยัง
ครับเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา
เออ เออ
แสดงว่าเขาจะมาให้โชคหรือเปล่าเจ๊
อันนั้น เออ ภาวนาสาธุแต่ว่าอยู่บ้าน
อืม
อยู่บ้านเรานี่ แต่ว่าก็มีกลิ่นแปลกแปลกอยู่บ้าน <laughs>
อื ม
อื
กินแบบไหนครับอยู่บ้านเราเนี่ย
ม
อา
บ้านบ้านของเจ๊เนี่ยนะ
อา
กินแบบไหนครับมีเขามาบอกไหมครับ
ก็กลิ่นก็บ่ บ่ บ่แม่นกลิ่น ก็กลิ่นบ่ดีหั้นล่ะ อือกลิ่น
กินเหม็นเหม็นกิน
อืม
เออกลิ่นเออ
กุยกุยจั่งซั้นเนาะ
กลิ่นมันเหม็นกุยกุย
โอ
อืม
นั่งมื้อ้วานนี้นั่งอยู่บ้าน
ครับเมื่อวาน
นั่ง นั่ง อั่น เล่นโทรศัพท์อยู่เนาะ อั่น เพราะว่า อั่น บ้านมันเป็นบ้าน บ้านเรือนไทยเนาะ
ครับ
เจ้าของนั่งอยู่เทิงบ้านก็งอกหน้างอกหลังแนมหาก็บ่มี มันกลิ่นอิหยัง
อืม
เจ้าของก็กวาดเช็ดอยู่นำหลัง อั่นน่ะ โต๊ะนั่งนั้นก็บ่มีหยังหา
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นกลิ่น กลิ่นสาบสาบ กลิ่นกุยกุย กลิ่น กลิ่นแบบกลิ่นบ่ดีหั้นล่ะ
อืม
อืม
อือ ก็เลยเว้า เว้าแล้วคันอยากมาอยู่นี่อยากมานี่ก็ อั่นน่ะ ขอโชคขอลาภเด้อซั้นดอก <chuckles> เจ้าสิมา เจ้าสิมาอาศัยอยู่นำข้อยซื่อซื่อบ่ได้เด้อซั้นดอก เจ้าต้องให้โชคให้ลาภข้อยเด้อซั้นดอกต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
คือเรารู้แล้วใช่ไหม เรารู้แล้วใช่ไหมครับ
เออ คิดว่า
อืม
เพราะว่าได้กลิ่นดู๋
อ
อื
เออ ได้กลิ่นดู๋
ืม ครับ
สิว่ามีเส้นก็ได้เนาะ
อือ
เออ
อ่า น่ะ ลางเทื่อเนาะก็สิได้กลิ่น กลิ่นแบบ กลิ่นที่ อั่น กลิ่นคือ เว้าง่ายง่ายคือคน คนตายหั้นล่ะ
คนคนที่เสียแล้ว
อืมคนคนเสียแล้ว
อา อา
ครับ
อันนั้นบัดนี้กลิ่นเจ้าของก็ ฮ้วย นั่งอยู่ก็แนมหาอยู่แต่ว่าก็บ่มี ลางมื้อ ลางมื้อนอน นอนอยู่เนาะ มี มีความรู้สึกว่ามีคนมาย่าง มายืน ยืนแนมเราจั่งซี้น่ะ เออ
ครับ
อืม
เออ สิเว้า สิเว้าสู่ อั่น พี่นางฟังอยู่ประจำว่า อั่น ว่าข้อยเห็นคือจั่งมีคนมาแนมข้อย นอนอยู่บ่อนนอน
อืม
<chuckles> ก็สิย่างมาแนมมาส่องอยู่หน้าต่างจั่งซี้น่ะ
ครับผม
เออ สิได้ยินอยู่ประจำจั่งซี้น่ะ
ครับ
อันนี้ก็จนเว้าพู้นแหล้วเนาะ พี่นางเขามา อั่น เว้าสู่เพิ่นฟังว่านั่น คือจั่งมีคนมาแนมเบิ่งข้อย อือ อันมันเป็นอ่าคือจั่งคล้ายกับเราสิแนมเห็นอยู่หางตาจั่งซี้นะเออ
อืมอืมมันแวบมา
มัน
อืม
จังซี้
แวบๆเออเราก็เอ้าคือบ่มีผู้ใดก็ขยี้ตาแล้วก็คือบ่มีเออก็นอนเล่นไปอีกอือก็มีมาอีกอยู่หน้าต่างบานเก่าน่ะเออ
ครับอ๋อเป็นบ้านเรือนไทยเหรอครับ
แม่นแม่นเป็นบ้านบ้านน็อกดาวน์เนาะ
อืม มันครับผม
อืม
ก็ปรากฏว่าจะเห็นอะไรวับๆแวบๆตลอด
เออสิเห็นอยู่ตลอดอือ
ครับ
สิบงวดติดนี่แหละ
จะมีเซนส์ทางนี้ได้ท้าเขาหรือยังลองท้าเขาดิเจ๊เจ๊ท้าแล้วสิบงวดติดเนาะ
แค่แค่เว้าเว้าอันงวดอันนี้นะแค่เว้าเว้าซื่อๆว่าเอ่อคันแม่นอยากอยากอยู่หรือสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าอิหยังก็ขอให้ให้โชคให้ลาภเราซั้นดอก <chuckles> แค่เว้าเว้าเว้าจ่มไปจั่งซี้นะ
ครับ อื ม
อืม
ครับ
แต่ว่าก็แต่น่ะหลังจากนั้นมาก็เห็นเงียบๆอยู่
ครับ
มื้อวานบ่แม่นมื้อวานนี้ข้อยมานี่เนาะพี่นาง
เออ
มื้อก่อนนี่มื้อก่อนนี่มื้อก่อนนี่ที่มาเห็นเออนั่งอั่นอยู่บ้านหั้นล่ะฝนมันตกเนาะ
ครับ ครับ
ก็นั่งนั่งเล่นโทรศัพท์ก็แนมหาว่ามันกลิ่นหยังก็คือบ่เห็นอืมกลิ่นนั่นน่ะมิดซิก็บ่บ่อันน่ะบ่เห็นก็ไปส่องนำใต้โต๊ะใต้หยังเนาะว่าหรือว่ากลิ่นนั่นอันแมงภู่มันอั่นมาเฮ็ดรังเจ้าของก็คือจั่งกวาดอั่นอันถูออกไปแล้วจั่งซี้น่ะมันก็บ่แม่นนะซั้นดอกแต่ว่าหั้นได้กลิ่นเนาะ
ครับ
อันนี้เรื่องจริงบ่แม่นความฝัน
อันนี้อันนี้เรื่องจริงอันนี้ว่า
ไม่ได้ฝันอันนี้ไม่ได้ฝัน
อันนี้บ่ได้ฝันอันนี้น่ะ
ครับ
เออ
แล้วทีนี้ขออนุญาตถามเนาะอ่าที่ว่าเจ๊บอกมาแปดศูนย์สามกับแปดศูนย์สี่นี่คือผีมาบอกหรือว่าเลขมักหรือว่ายังไงครับ
อือ เลขมักเลขมักก็น่ะมันเข้ากันกับของอันน่ะ
มัน อ๋อของเจยา
แม่นเข้ากันกับของเพิ่นก็เจ้าของก็มักนำจั่งซี้น่ะเออ
โอ้ที่มาที่ไปรู้ไหมครับว่ามันมาจากไหน
บ่ <chuckles> แต่ว่ามักอย่างเดียว
มักอย่างเดียว โอ้แล้วแปดศูนย์สี่ล่ะครับ
<chuckles> เออคือกัน
คือกัน
อือ
วันนี้ผมก็เลยขออนุญาตขยายให้เลยเนาะอ่าขยายให้เลยนะครับทั้งแปดศูนย์สาม
<chuckles> อา
แปดศูนย์สี่
อา
นะครับก็คือสถิติที่ผ่านมาคือสมัยก่อนนะ เอฟ ซีนะเจ๊ถูกเนี่ยสิบงวด
อา อา
แม่นว่าเจ๊
แม่นสิบงวดนะ
สิบงวด ถูกหลายไหมแต่ละงวดละงวดเนี่ยครับ
ก็บ่หลายบ่หลายบ่หลายเพราะว่าเราซื้อ
ได้โชคมาจากวิญญาณ
อืม แม่น
ใช่ไหมครับเจ๊
แม่นอือ
เราต้องท้าเขาใช่ไหมถึงจะได้
<chuckles> แม่นแม่นเราต้อง
เออ
นี่ล่ะคนท้า
ท้า
เออ
ผี
<chuckles> เราต้องท้า
เจ๊เจ๊ลองท้าที่เจ๊ได้กลิ่นนะว่าจะเขาจะมาบอกไหม
<chuckles> อืมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่ง
นะครับเนาะ
แม่น
เออ
แต่ว่าอืม
เอาจริงๆนะถ้าเจ๊ท้าแล้วมันได้ใช่ไหมครับ
อืม อา
อืมเอาขอดูตัวเลขหน่อยครับผม
อา
นี่อันนี้เป็นเลขมักนะครับ
นี่ล่ะฉายาคนท้าผีสิบงวดติดพี่
อืม
เฮ้ย
น้อง เอ
<laughs>
อ
นี่แหละครับ
อือฮึ
เอา เอฟ ซี แคปไว้นะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่ทักหาเจ๊นะเบอร์เก่าใช่ไหมเจ๊
อา
อืมฉายาคนท้าผีพี่น้อง
ขอนิ่งๆนะครับขอนิ่งๆนิดนึงนะครับก็แคปไว้นะครับผมแนวทางนะครับเป็นเลขมักเนาะแต่ว่าไม่ได้ฝันฝันหรือยังครับ
ฮัลโหล
บ่ทันได้ฝันบ่ทันได้ฝัน
ฮัลโหลจ้า
อืม
บ่ทันได้ฝัน
ครับเอายังไงเป็นกำลังใจให้กับเจ๊